อาจารย์ครับ เคยอ่านกวีพระอาจารย์แล้วเจอคำนี้ที่บอกไว้ว่า จงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึง หมายความว่ายังไงพระอาจารย์ช่วยอธิบายได้ไหมครับ
จงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงก็หมายความว่า ถ้าคุณเป็นคนเก่ง
ครับ
นะหรือคุณมีความฝัน จงนำพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แดดส่องถึง
ครับ
ก็หมายความว่าจงนำตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนเห็นคุณค่าของเรา
ครับ
มีคนพร้อมที่จะผลักดันเรา มีคนพร้อมที่จะให้โอกาสเรา นี่แหละคือความหมายของคำว่าจงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึง
ครับ
ลูกเป็นคนเก่ง ลูกเป็นคนดี แต่ลูกไปอยู่ผิดที่
ครับ
ไปอยู่ผิดทาง ไม่เพียงแต่ไม่มีใครเห็นคุณค่า
ครับ
ยิ่งเก่งขึ้นมาเท่าไหร่ยิ่งนำอันตรายมาสู่ตัวเอง
ครับ
เป็นคนเก่งแต่ไปอยู่ท่ามกลางคนอิจฉา
ครับ
รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงล่ะ
ใช่แย่ไปกว่าเดิม
ยิ่งเก่งยิ่งอันตรายยิ่งเก่งยิ่งถูกขัดขวาง
ครับ ครับ
ดังนั้นอย่าไปเสียเวลากับที่ที่คนไม่เห็นคุณค่าของเรา
ครับ
อย่าไปเสียเวลาอยู่ในที่ที่คนจ้องจะทำลายเรา
ครับ
อย่าลืมว่าลูกมีชีวิตเดียว
ครับ
นะจงใช้ชีวิตเดียวของลูกนี้ให้เจิดจรัสแล้วให้เปล่งประกายที่ไหนที่เราอยู่แล้วไม่มีใครอยากให้เราเปล่งประกายอย่าไปเสียเวลาอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
จำไว้นะที่ที่ไม่มีคนเห็นคุณค่า
ครับ
แม้นาทีเดียวก็อย่าไปอยู่
ว้าว
จำไว้เลย
ครับ
นะพระอาจารย์ก็ถือคตินี้มาโดยตลอด
อืม
ตรงกันข้ามถ้าเราอยู่ในที่ที่มีคนเห็นคุณค่าแค่คนเดียวเท่านั้นที่เห็นคุณค่าของเราชีวิตเราจะเปลี่ยนชั่วข้ามคืน
อืม ครับ
ลูกรู้ไหมพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนะ
ว้าว touching ครับ
เป็นนักร้องที่สุดยอดตำนานของนักร้องเมืองไทยพูดได้เลยว่านักร้องเมืองไทยไม่เคยมีใครขึ้นถึงสถานะสูงสุดเท่าพี่เบิร์ดของเรา
อืม ครับ
แต่ลูกรู้ไหมว่าก่อนหน้าพี่เบิร์ดจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลพี่เบิร์ดทำอะไรมา
อืม ทำอะไรครับ
พี่เบิร์ดทำงานธนาคาร
โอ
นะพี่เบิร์ดมาจากส
้